The New A-Class รุ่น A200 AMG Dynamic นับถอยหลังไปเมื่อปี 2020 นะครับ Mercedes-Benz ประเทศไทยได้ทำการแนะนำ Mercedes-Benz A-Class รถ Luxury Compact Sedan รุ่นประกอบในประเทศ ออกมาจำหน่ายให้กับลูกค้าชาวไทย โดยในช่วงเวลานั้นนะครับ ก็ได้วางตัวเลือกให้แก่ลูกค้าด้วยกัน 2 รุ่น นั่นก็คือรุ่น A200 Progressive ราคา 1,990,000 บาท รุ่น a200 amg Dynamic ราคา 2,150,000 บาท และด้วยการวางราคาตัวล่างไว้ไม่ถึง 2 ล้านบาท จึงทำให้มีลูกค้าให้ความสนใจและมียอดจองเข้ามาเป็นจำนวนมาก แต่ด้วยปัญหาการขาดแคลนชิ้นส่วนนะครับทำให้ในช่วงเวลานั้นไม่สามารถส่งมอบรถให้กับลูกค้าได้ตามที่ควรจะเป็น Mercedes-Benz ประเทศไทยจึงไม่สามารถสร้างตัวเลขยอดขายได้ตามที่ได้ตั้งเป้าไว้ ล่าสุดนะครับจึงได้ส่ง A200 AMG Dynamic Facelift รุ่นปี 2023 ถูกส่งลงมาเพื่อทวงส่วนแบ่งตลาดรถยนต์นั่งหรูขนาดเล็กอีกครั้ง ด้วยการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมในหลายจุด ส่วนจะมีอะไรที่แตกต่างไปจากรุ่นก่อนหน้าบ้าง ทีมงาน Auto Update จะมาเล่าให้ฟังกันในคลิปนี้ครับ The New A-Class นะครับ ตกแต่งสไตล์สปอร์ตด้วยชุดแต่ง AMG Body Styling ลายกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่เป็นดีไซน์แบบ Star Pattern Radiator Grille ส่วนฝากระโปรงหน้านะครับ ดีไซน์แบบเดียวกับในรุ่นพี่อย่าง CLS Class ซึ่งช่วยเพิ่มมิติให้กับตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และยังนับเป็นครั้งแรกนะครับของ The New A-Class ที่เพิ่มเติมให้รถดูสปอร์ตด้วยการเพิ่มหลังคาแบบ panoramic roof เข้ามา นอกจากจะเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถแล้ว ยังทำให้ภายในนะครับดูโล่งโปร่งสบายเพิ่มมากขึ้น ระบบไฟหน้าเปลี่ยนใหม่เช่นกันนะครับ จากเดิมเป็นแบบ LED High Performance เปลี่ยนเป็น LED High Performance with Adaptive High Beam Assist ซึ่งเป็นการเพิ่มระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติเข้ามา ส่วนดีไซน์ของโคมไฟนะครับ ก็ปรับใหม่เป็นแบบ Reflection Technology ส่วนไฟท้ายยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ แต่ปรับดีไซน์ภายในตัวโคมเล็กน้อย ให้แสดงสัญญาณไฟได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ ระบบกุญแจนะครับเป็นแบบ Keyless Go พร้อมด้วยระบบเปิดปิดฝากระโปรงหลัง Hand Free Access นะครับ ซึ่งจะเป็นในลักษณะของการเตะเปิดฝากระโปรงเวลาที่เราต้องการเก็บของ ส่วนเวลาปิดเรายังต้องใช้มือช่วยในการกดลงเพื่อปิดฝากระโปรงท้าย โดยทาง Mercedes-Benz นะครับแจ้งว่าฟังก์ชันนี้นะครับอยู่ใน Mercedes-Benz A-Class ที่จำหน่ายทั่วโลก ล้ออัลลอยลายเดิมนะครับ นั่นก็คือลาย AMG 5 ก้านขนาด 18 นิ้ว แต่มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของสีตัวล้อให้เป็นสีดำจากเดิมที่เป็นสีเทา พร้อมนะครับด้วยการปรับสมรรถนะของระบบเบรกให้ดียิ่งขึ้น ด้วยการเปลี่ยนระบบปั๊มเบรกนะครับเป็นแบบ 2 pot ขนาดเล็ก จากเดิมที่มีเพียง pot เดียวขนาดใหญ่ ส่วนจานเบรกขนาดเท่าเดิมนะครับคือคู่หน้าเส้นผ่าศูนย์กลาง 305 มิลลิเมตร คู่หลังมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 276 มิลลิเมตร พวงมาลัยนะครับยังทำการเปลี่ยนเป็นแบบใหม่นั่นก็คือ generation ที่ 5 ของพวงมาลัย Mercedes-Benz ซึ่งเป็นตัวเดียวกันกับที่อยู่ในรุ่น C350e ซึ่งเปิดตัวไปก่อนหน้าไม่นานนัก รูปแบบดีไซน์เป็นแบบสปอร์ตนะครับ ตกแต่งด้วยหนัง Nappa พร้อมระบบชุดควบคุมเครื่องเสียงและ control ระบบต่างๆ ที่พวงมาลัย เบาะนั่งนะครับเป็นแบบหุ้มหนัง Artico นะครับสไตล์สปอร์ต ตัดสลับกับ micro cut microfiber โดยคู่หน้านะครับ ติดตั้งระบบปรับไฟฟ้าพร้อมหน่วยบันทึกความจำแบบ Memory Seat และระบบดันหลังสี่ทิศทางมาให้เรียบร้อยแล้ว จากในรุ่นเดิมนะครับที่จะมีเฉพาะแต่ฝั่งคนขับ ส่วนของจอมาตรวัดขนาดเท่าเดิมเหมือนรุ่นก่อนหน้า จะเป็นแบบ All Digital Instrument Display ยังคงแบ่งการแสดงผลและการทำงานเป็น 2 ส่วนเช่นเดิมนะครับ นั่นก็คือจอขนาด 10.25 นิ้ว แสดงผลการขับขี่ตรงหน้าคนขับ อีกส่วนนะครับก็จะเป็นในส่วนของจอกลางระบบสัมผัสขนาด 10.25 นิ้วเช่นเดียวกันนะครับ โดยจอนี้จะรองรับระบบการเชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟน ทั้งระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ซึ่งสามารถอัปเกรดให้สามารถเชื่อมต่อนะครับ และสั่งงานได้ผ่านบลูทูธเรียบร้อยแล้วเช่นกัน สิ่งที่ทำงานควบคู่ไปกับจอขนาดใหญ่นะครับ ก็คือระบบที่อัปเกรดให้ทันสมัยขึ้นด้วยการเพิ่มระบบปฏิบัติการ MBUX 7 รุ่นล่าสุด พร้อมด้วยระบบ Mercedes Me Connect นอกจากเรื่องการสั่งงานด้วยเสียงที่เป็นจุดเด่นของ MBUX 7 แล้วนะครับ นั่นก็คือความสามารถของระบบ AI ที่จะเข้ามาเรียนรู้และจดจำการใช้งานพร้อมด้วยการปรับตัว interface ของหน้าจอ ให้เหมาะสมกับการใช้งานของผู้ขับขี่ในขณะนั้น สิ่งที่ขาดหายไปหรือถูกตัดออกไปนะครับ นั่นก็คือตัว Touchpad ตรงบริเวณคอนโซลกลางที่อยู่คู่ Mercedes-Benz มาหลายรุ่น เหตุผลสำคัญนะครับ เนื่องจากทาง Mercedes-Benz มองว่าระบบ MBUX 7 มีระบบการสั่งงานผ่านหน้าจอไปจนถึงระบบควบคุมบนพวงมาลัย พร้อมอำนวยความสะดวกเพียงพอแล้วจึงไม่จำเป็นที่จะต้องมีหลายจุดเกินไป แต่สิ่งที่สำคัญกว่าน่าจะเป็นเรื่องของการบริหารต้นทุนในการผลิตรถตรงจุดนี้เพื่อไปเพิ่มความสำคัญให้ตรงจุดอื่นแทนครับ ส่วนอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับและเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่อื่น ๆ ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ยังประกอบไปด้วยระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ Thermotronic นะครับแยกปรับอุณหภูมิ 2 โซน พร้อมด้วยการมาถึงของช่องปรับอากาศผู้โดยสารตอนหลัง ระบบชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบไร้สาย ติดตั้งอยู่บริเวณหน้าคอนโซลกลาง ในตำแหน่งที่ใช้งานยากพอสมควรนะครับ นอกจากนั้นยังมีช่อง USB Type C 4 ช่อง บริเวณใกล้ช่องเก็บของ 2 จุด และบริเวณช่องเก็บของตรงกลางอีก 2 จุด จุดเด่นอีกส่วนที่ Mercedes-Benz ภูมิใจนำเสนอใน A200 AMG Dynamic คันนี้นะครับ นั่นก็คือระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ ADAS ซึ่งเป็นระบบมาตรฐานความปลอดภัยที่ต่อไปจะถูกบังคับให้มีในรถที่จำหน่ายในประเทศไทยทุกรุ่น แต่ทาง Mercedes-Benz เขาก็แจ้งนะครับว่าในขณะนี้เขาเป็นแบรนด์ยุโรปเพียงแบรนด์เดียว ที่ใส่ระบบ ADAS มาให้เต็มทุกฟังก์ชัน ADAS ใน Mercedes-Benz A200 AMG Dynamic ประกอบไปด้วยระบบช่วยเบรกฉุกเฉินแบบ Active ไฟกระพริบเบรกฉุกเฉิน ระบบรักษาความเร็วและจำกัดความเร็ว ระบบแจ้งเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา ระบบแจ้งเตือนยานพาหนะขณะเปิดประตู ระบบช่วยการนำเข้ารถจอดอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยาง และสุดท้ายนะครับ ระบบแจ้งเตือนอาการเหนื่อยล้าขณะขับขี่ ขุมพลังยังคงเดิมนะครับ นั่นก็คือเครื่องยนต์เบนซิน 1.3 ลิตรเทอร์โบ ติดตั้งระบบ Cylinder Shut Off ที่ทำให้เครื่องยนต์สามารถขับเคลื่อนด้วยลูกสูบเพียง 2 ลูกสูบ เมื่อขับขี่ด้วยความเร็วต่ำ รองรับการใช้งานน้ำมัน E85 และยังเป็นเครื่องยนต์ที่สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงได้เฉลี่ยสูงสุดอยู่ที่ 16.7 กิโลเมตรต่อลิตร A200 AMG Dynamic นะครับยังมาพร้อมโหมดการขับขี่ให้เลือกได้ถึง 4 แบบนะครับ นั่นก็คือโหมด Eco โหมด Comfort โหมด Sport และโหมด Individual และด้วยความที่อยู่ในตระกูล AMG นะครับ Mercedes-Benz จึงได้ปรับระบบช่วงล่างใหม่เป็นแบบ Lower Comfort Suspension เพิ่มการขับขี่ที่นุ่มนวลมากยิ่งขึ้น A200 AMG Dynamic มาพร้อมสีตัวถังทั้งหมด 4 สีนะครับ ได้แก่สีขาว Polar White สีดำ Cosmos Black สีเงิน Iridium Silver และสีเทา Mountain Grey โดยวางราคาจำหน่ายอยู่ที่ 2,320,000 บาท ซึ่งเป็นการวางจำหน่ายเพียงรุ่นเดียวนะครับ โดยราคานับว่าเพิ่มจากรุ่นเดิมขึ้นมาจำนวน 170,000 บาท และนี่นะครับคือทั้งหมดของจุดที่ปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมเข้ามาใหม่ของ The New A-Class รุ่นปี 2023 คุณผู้ชมนะครับสามารถติดตามการอัปเดตข้อมูลรถยนต์รุ่นใหม่ๆ แบบนี้ได้ ผ่านรายการ Auto Update ในช่อง Grand Prix Online ฝากกด Subscribe และกดแจ้งเตือนเพื่อให้คุณไม่พลาดข่าวสารในวงการรถยนต์ได้เป็นประจำก่อนใคร ขอบคุณครับ